สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โมมี่คำคูณแฟนเพจค่ะ และขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลนี้ค่ะ
เอา มันบ่ว่างจัก
ว่างแผนกเดียว
แผนกไหน
ซ่อมรถบัส ได้บ้าง
เจะว่ารถบัสกับจะห่างคือกันถอค่ะ
ซ่อมรถบัสจังไหนว่องไวเขาก็ออกขั้นใหม่หันตัว
ขั้นไม่มาติเอาได้อยู่ขั้นไม่
ขั้นใหม่แบบไหน
ไม่อยู่พุ่นแต่ว่าเก่าอยู่นี่นะ เอาจากนี่ไปอยู่พุ่นไหม
เอาจากนี้ไปอยู่
อยู่นี่ห้างมาเลย
แห้งอยู่ดิ
อยู่พุ่นห้างกี่ห้างครับก็อยู่นี่อีก
โอ้ยวันกูพาหลานมาถูกบอกว่าเอาจังซี่
ยัง
มันมีความสามารถหลายได้หลานคอยนั่น
เฮ็ดหยังแน่
เอาเฮ็ดได้เบิดบ่ว่าสิโดดยางตีลูกบอลได้เบิดสุยาง
มันเกี่ยวกับหมอลำหมองไรวะ
เอาเตะบอลมีเสียงบ่สัตว์
อ๋อกูเข้าใจอยู่
เนี่ย
นี่ยังถือว่าอย่างแค่
เอา
มีความสามารถเป่าแคนครับ
โอ้เป่าแค้นกับเป่าได้
ภาษาเป่าแคน
มันบ่แม่นว่าแต่หลานบ่ได้เป่าได้ฮอดแม่ใหญ่มัน
โอ้
เบิ่งจะเห็นบ่แม่ใหญ่สิเป่าให้เบิ่ง
เออเอาสอนหลานเมื่อกันนะเป่าจะได้เป่าแคน
โอ้ยเศร้าแน่
รักครับ รัก
เอาเดี๋ยวหัวหน้าค่ะมันท่านจะชอบความสามารถที่อย่างเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
กูมัก
มันเป่าแค่มันกับเป่าว่าเป็นได้บางหัน
โอ้ยเขาก็เป่าแบบนี้ละ
บ้านเจ้าอ้นดูดตีบางนึง
โอ้กูเงินนี่ที่เขาเอามาเป่าแค่ในตั้งสี่ตีค่ะ
เออชั่วเจ้าสิเห็นข่อยตีกอง มุนบดหน้ากองข่อยบอกเลย เอาลูกหลาน
พอได้อีหลีวะพอได้อีหลีวะ
เป่าได้อีหลีเอาเป่าเป่า
ไปแล้ว
บัวแดงบัวแดงบัว
เอาโอเคแล้วพอมากัน
เอาเป็นก่อนเอาม้วน
นายชุมแพผิวเวียง หัวหน้าวงหมอลำอลังการโชว์ ชาตะเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2536 มรณะวันนี้
ว้าย ที่ปอบไว้มาท่านได้รับพองานกูตายแล้วใช่ไหม
แกจักแล้วนะมันเป่ามันเป็นดนตรีเนาะ
เดี๋ยว
เป่าเอาไป
เอาไล่ไหม
เอาเป็นไรเป็นไรได้ปะ
เออเอาละ
ป้า กูได้ยินเสียงแค้นกูสามารถสดชื่นแต่ฮะนี่ ลาลาเดี๋ยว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 
มันหยังเบรกเขาที่หยังมันนี่
เอาสวรรค์เสียงแค้นเมื่อนี้ฉันแหงเสียงแหบด้วยฉันขอจักน้อยๆเนี่ยสิปิดวงแล้วล่ะ
เอาจะเอาหลายเด้
อันหัวหน้าแพ้
อืม
หัวหน้าอลังการโชว์
ยัง
อยู่น้ำมา6-7 ปีเราให้ล้ำใจแค้นเจ็บเส
ลำลองเบิ่งขัดเจ้าลำวันขอยสิพาไปลำอยู่ตลาดนัด
ให้ไปอยู่อลังการโชว์นั้นไม่ได้สังเด้อ
บ่บ่เอา
โอ้ไก่ไปนั่นเนี่ยเอาสิปากกา เป็นคนโอ้ยปากกาดีกระได กันว่าเอา
จังสี่มึงกะเศร้าซะก่อนก็แหงเสียงแหบอยู่นี่
ก็บอกหลานกูมาเป่าเนาะก็บ่บอกมันเศร้าเนาะ
เป็นคนหน้าคนตาแม่นบอกคอปเตอร์คอปเตอร์นั่นบ่เนี่ย
นั่นแหละบางทีคอปเตอร์ข่อยกะย้ายมันข่อยจะซื้อของกับหลาน
แม่นเจ้าแม่นอีจืนบ่
บอ
คือกันซื่อๆติ
คนละคนข่อยบ่ได้ซื้อจืดข่อยซื้อเฮลิ
เฮลีหยังไง
เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยบอกเอ้ยว่าห้ามองหัวกับพ่อ
เอาไปนอนทางล่างก็หัวอยู่สัตว์บ้างหัน
ข่อยที่แม่บ่
ติ
มึงกี่หัวอย่างนั้นมึงแค่เอออยู่อีผีมึง
ลาเอาทำนองกาฬสินธุ์เด้อทำนองพออดบุญชลินนะล่ะเด้อ
แก้ว
ลำเสียบๆจะก่อนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะสิรับข้างนอกไปก่อน
ทำนองพี่ออดบุญชลิน
บ่ออกร้อนเงินกูมือนี่
ล่าแฟนเอ่ยแฟน เดือกประมาณจวนคอนหัวลมวอนพัดดี ผมขอกราบน้องพี่ สวัสดี
เสีย
ผมปะนะ
เอาบ่คือติ
เป็นบ้าดิหมอลำอลังการโชว์เขาไม่ได้รำทำนองกาลสินธุ์
เอ้ารับทำนองขอนแก่นบอกค่ะ
ไม่ใช่
เอามันมีทำนองกาฬสินธุ์ทำนองขอนแก่นลำเพลินบอก
ไม่ใช่
แต่ว่าลำทำนองไหนเจ้านี่
ทำนองเขาสวนกวาง
โอ้
บ่มีค่ะบ้านฉันอยู่ลำพองติดกับเขาสวนกวางมีแต่ทำนองขอนแก่น
เป็นคณะแรกและคณะเดียวที่จะรำทำนองเขาสวนกวาง
เอาจังซี่แหละเป่าแค้นให้นี่หัวหน้าคณะรำทุกคนมามีทำนองเขาสวนกวางอีดีกว่าสิเอาแหลนข่อยมาอยู่น้ำเลยบ่เอาข้าวโอจักบาทก็ได้
เอามา
เอาพี่น้องฟังทำนองเขาสวนกวางจากหัวหน้าคณะ
ว่า
เอาว่าถือแค่ไหนอยู่นี่
เดี๋ยวมันคือสมรถไฟแรงไก่แท้
ทำนองเขาสวนกวาง
แน่ กระเทือนก็บอกว่าทำนองสถานีรถไฟกระทรวงกวางรถสั่น
นะ เพราะแบบนี้
ที่โอ้
เอาอะไรบ้างลูก
เดี๋ยวจะรำให้ฟัง
จำได้บ่ล่ะล่ะ
บางนาค่ะ
กูแอบคนไม่เห็นแหวนกู
จะโชว์แหวน
ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไม่ให้ลอยไม่ลอยแปดสี มีปัญญาสีแตกบ่ปิ้งใหญ่
โอ้ยเนาะ เฮ้ยตัวพี่ตัวน้องบักละ มันบ่คือดอกละล่ำเป็นว่าทำนองเขาสวนกวาง
โอ้ยผมล่ำเป็นแต่ล่ำทำนองอันกุมภาวะปีต่อครับ
เอาลองเป่าแค้นให้หลานข่อยล่ำดู
พี่ชาย มันก็บ่เบิ่งว่าเต่าอันไหนนมมันเนาะ
ลำได้บ่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไง
โอ้ยเด้
ผีหยำใส่เมื่อยเนาะ
ไม่อยาก
ให้หลานไปแม่ล้ำแม่เจ้าเจ้าเป้าให้หลานข่อยล้ำ
เสียรับจะน้องไหน
เขาสิล้ำทำน้องไหนก่อนละ
กุมภาวะปี
โอเคจัดให้
จะคือขี้คือบ่รอด โอ้โอ้ โอ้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  ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่
ทำน้องเขา เขาสวนกวางกูตั้งแต่ เสียงดีวะ
เสียงดี
คันเสียงดีร้องเพลงสู่ฟัง
เอ้า คันร้องเพลงมวนมันหลับอีหลี
คันร้องมวนรับคันร้องถึงคันร้องถึงจังหวะถึงเนี่ยรับเลยโดยไม่มีข้อกังขา
กลางขา
เออ
กลางขาจะได้เอาแหละ
ลอง
ร้องเพลงเลยเอาสิร้องเพลงอย่างมือนี่
วิวาสะอื่นกับ
เออ
หลักหนาท่อร่องใจ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เออ ดนตรีเลยแล้วเดี๋ยวประสานกับดนตรีครับ เซ่คนที่แซ่จะคนที่แข็งคนที่แข็งขอคนที่แข็ง
แม่นมาอีหยังกับเขาว่าหันนี่
บอกนักดนตรีเล่นเพลงกันเนาะ
บอกคือว่าเป็นภาษาไทยภาษาอีสาน
ภาษาไทยบ้าถึงว่าเบิ่งหน้าเขาตี
หน้าเขาเป็นหยัง
แต่ต่างเราต้น